ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่ จะซื้อ Hatsan 14 นิ้วตัวนี้นะครับ ยังมีข้อสงสัยหลายๆอย่างเกี่ยวกับ Hatsan 14 นิ้วตัวนี้ ผมได้มาจากร้านในวังร้านหนึ่ง นะครับ ในราคาไม่แพงนัก หลายท่านสงสัยว่าตัวนี้วัสดุเป็นอะไร บรรจุได้กี่นัด เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ตัวนี้เป็นมารีน พานท้าย synthetic ดำ นะครับ มีช่องใส่กระสุน2อัน นะครับ กระโหลกเป็นอลอย มีราง heat shield มาให้ พร้อมกับ ศูนย์หน้าไฟเบอร์ออปติก นะครับ เป็นสีขาว นะครับ ทีนี้สีขาวกับสีดำนะครับ ต่างกันตรงไหน ก็ ต่างกันตรงกะโหลกนะครับ สีดำก็จะเป็นสีดำอยู่แล้ว รางก็จะเป็นสีดำ ลำกล้องก็จะเป็นสีดำ รูปิดฝาแมกกาซีนก็เป็นสีดำ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต่าง ใต้กรงไกปืน นะครับ ของตัวสีดำเนี่ย ใต้โกงไกปืนจะเป็นมี checker อยู่ นะครับ เป็น checker เป็นลายบาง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 เอาไว้ แล้วก็ไกปืนของตัวสีดำ จะเป็นสีดำ ส่วน ข้อสงสัยว่า 14 นิ้วตัวนี้บรรจุได้กี่นัด นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ผมทำลูกดัมมี่เอาไว้ 5 ลูกนะครับ ลองเทียบกับกระสุนจริงที่ยังไม่ได้ยิงของบูเลตปอกขาว 9 เม็ดนะครับ มาดูขนาดกัน ลูกดัมมี่ที่ผมทำไว้ค่อนข้างจะสูงกว่าลูกจริง นะครับ ทีนี้เรามาดูกันครับ ผมจะเอาลูกจริงเก็บเพื่อความปลอดภัยนะครับ ลูกจริง เก็บไปแล้ว ผมจะยัดเฉพาะลูกดัมมี่ทั้งหมด5นัด มาดูกันนะครับ ก็ระบบปฏิบัติการเหมือน Hatsan ปกติเป็นลิ้น2ชั้น นะครับ ไม่มีลูกกระสุนนะครับปลอดภัย ปลอดภัย ลืมไปครับ Hatsan 14 นิ้วตัวนี้เหมือนว่าจะมีรุ่นเดียว ล็อตแรกที่เข้ามา ตัวดึงคันล้างตรงนี้จะเป็นแบนๆครับไม่ใช่กลมๆแบบนี้ ดูกัน ทีนี้ผมจะลองใส่ลูกนะครับ ว่าใส่ได้กี่นัดเช็คความปลอดภัยครับ ไม่มีลูกกระสุนนะครับ ไม่มีลูกกระสุนนะครับ นัดที่1ไปแล้วนัดที่1ผ่านไป นัดที่2นัดที่3นัดที่4แล้วก็สุดท้ายครับ นัดที่5ครับผม5นัดนะครับ ทีนี้ก็หมดข้อสงสัยกันแล้วนะครับ ว่า Hatsan 14 นิ้วตัวนี้ ใส่ได้กี่นัด เนี่ยพอดีโทษทีพอดีไปเล่นมัน ก็ สำหรับท่านที่ต้องการจะจับจองมาเป็นเจ้าของ ซื้อเลยครับ อย่าไปกลัวมัน จะได้ดีทีเดียว สวัสดีครับเจอกันใหม่